โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest พ่อหนุ่มวันเดียวกันเช่นเคยนะครับก็สำหรับในวันนี้นะวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นวันดีที่หลายๆคนรอคอยกันนั่นก็คือวันประกาศรายชื่อผู้โชคดีในกิจกรรมตรุษจีนของขั้นเทพที่ได้ทำการแจกอั่งเปาให้คนดูนะครับนี่ก็เป็นรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลไปทั้งหมด 18 ท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้คือมีรางวัลเหลือทั้งหมด 12 รางวัลนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำการแจกคนดูใน live stream ก็แล้วกันนะครับหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมให้คนดูร่วมสนุกก็รอติดตามรับชมก่อนนะส่วนใครที่ได้รางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็รีบติดต่อทักมารับรางวัลภายในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับใครที่ไม่ติดต่อมาก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ทันทีเลยเนาะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราจะมาทำการนี่เลยนะครับวิเคราะห์ part กันสักหน่อยละกันนะครับ part ในรอบนี้เป็นเจ้าตัวละคร Metal Bat หรือว่ากระบองเหล็ก UR นั่นเองนะครับก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใครได้หลายคนอวยรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบมากๆสำหรับตัวละครกระบองเหล็กนี่นะครับก็ตอนที่ได้มีโอกาสเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่565ผมก็ไม่ได้ทำเขาขึ้น passive 2เนาะก็เล่นแค่ passive 1อาวุธปลุกตื่น2ดาวแค่นั้นนะครับส่วนรอบนี้คือเขามีอาวุธปลุกตื่นมาให้ด้วยเลยนะเป็นสมาร์ทโฟน5ชิ้นนะครับก็ ถือว่าดีนะครับสำหรับเจ้าตัวละครกระบองเหล็กใน part season ในรอบนี้นะครับก็ใครที่มีงบประมาณผมเชียร์ว่าควรจะต้องจัดนะ839นี่ค่อนข้างดีส่วน349นี้ ถามว่ามันมีโอกาสได้ครบทั้ง200เลเวลไหมคือมันได้แน่นอนนะคือถ้าเกิดว่าขยันนะเป็นคนที่ขยันทำ quest เราไม่ต้องบอกก่อนว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะเอ้ยผมเติม300ผมจะได้ไหมคือต้องบอกว่าถึง300แต่อาจจะไม่ได้ถึง wristband หรือว่าตรงกำไลข้อมือตรงนี้นะครับเพราะว่าผมว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าเกิดทำ quest ทุกอย่างแบบ active จริงๆนะแบบทุกอย่างจริงๆนะแบบหมดเนี่ย แล้วก็มีของสตาร์แบบไม่ขาดไม่เกินเลยเนี่ยน่าจะจบประมาณ200นิดๆหรือ200เป๊ะผมก็ไม่ทราบเพราะส่วนตัวผมก็คือไม่เคยซื้อ300เลยนั่นก็คือแต่800แต่ใครที่มีงบประมาณผมก็แนะนำว่าให้กด800ก็แล้วกันเพราะมันจะได้เลเวลเพิ่มขึ้นมา40เลเวลนะส่วน300ก็ สำหรับคนที่งบน้อยละกันนะครับแต่ถ้าเกิดทุกคน แบบอยากจะเติมให้มันถูกลงนะจากราคา300หรือ800เนี่ยให้ถูกลงกว่านั้นอีกนะครับเหลือสัก600หรือ500ก็ต้องเติมผ่านที่ร้านขั้นเทพนะครับบอกเลยนะว่าเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% ที่ขั้นเทพนะครับราคาโคตรถูกนะตกเฉลี่ยคูปองละ3บาทเท่านั้นนะครับตรงนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็เลยจะมานี่เลยซื้อตัวแพ็คใหญ่นะ839 บาทนะครับก็ซื้อเลยละกันนะครับไป ซื้อไป ซื้อมาปุ๊บก็นี่เลยปลดล็อกขึ้นไปปุ๊บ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 ถึงเลเวล53ป่ะ นี่เลยปลดล็อกขึ้นไปวิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ แล้วผมก็ จะซื้อทั้งส่วนของเลเวลเพิ่มด้วยนะครับนี่ ถึงเลเวล53แล้วก็นี่เลยซื้อกันต่อนะครับอีก128แบงค์ฟาบเข้าให้อีก40เลเวล ปึ๊บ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 เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปถึง93นะครับตรงนี้ เด้งขึ้นไป โอเคไปกดต่ออีกนะครับซื้อไป มาก็ให้อีก40เลเวลนะครับตรงนี้ก็ถึงเลเวล133แล้วของผมก็ น่าจะใช้เวลาอีกสักพักนึงอยู่ถึงจะครบเลเวล200นะตรงนี้ก็คือผมมาซื้อไว้คือผมซื้อทุก season อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คืออัพเลเวลเราจะได้มีโอกาสได้ wristband มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยกดนอกรอบประกันนะครับอีก100แบงค์ ตรงนี้100แบงค์ได้20เวลนะครับแล้วก็มีตัวนี้อีก2เวลก็จะกลายเป็น ถ้าผมซื้อไปจะกลายเป็น155เลเวลแล้วทั้งหมดอ่ะก่อนอื่นเรากดรับไปก่อนละกันนะครับตรงนี้เราไม่ค่อยรีบนะแต่ก็ถือว่ารีบในระดับนึงอยู่ <laughs> ได้บัตรอัพดาวมา2ใบนะครับตรงนี้อัพดาวม่วงนะแล้วก็มี rune ความเร็วในโดนเรียลไทม์นะมีตัวอัญเชิญ supply กลยุทธ์1ใบ supply กัน5ใบ wristband 130นะครับ supply ไม่ให้อันนี้คือชิ้นส่วนการ buff น้ำสีส้ม1ชิ้นนะ อุปกรณ์สีส้ม22สุ่มแล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับของแดง6ชิ้นตัวแดง22ใบแล้วก็อัพดาว1ใบครับอัญเชิญอัพดาว7ใบประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลแล้วก็มีตราของกระบองเหล็กมาด้วย ตรงนี้คือบอกเลยว่าได้เยอะมากๆนะสำหรับของรางวัลนี่คือผมเพิ่งเลเวลแค่133เองนะ เหลืออะไรอีกนะตรงนี้คือเท่าที่ผมลองคิดดูนะผมอาจจะแลกตรงนี้ไว้นะเอาไปรอทำจักรพรรดิเด็ก part 13นะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไปใส่ตรากระบองเหล็กก่อนละกันนะครับนี่กระบองเหล็กอยู่ไหน กระบองเหล็กเฮ้ยกระบองเหล็กแบบ มีกรอบแชมป์เป็นไง กระบองเหล็กมีกรอบแชมป์นะครับจังหวะนี้เลยแล้วแบบวิ่งลากกระบองด้วยโคตรเฟี้ยว นี่เดี๋ยวก่อนเลยนะครับเราไปใช้เอ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้ในกระเป๋าเนี่ยผมลืม คือลืมมันเคยชินแต่แบบเข้ามาใช้ในนี้นะครับไป เดี๋ยวสุ่มก่อนละกันนะครับการ์ด buff กดไปได้การ์ด buff ปีศาจมาขอเป็นโจมตีละกัน โอ้สวยงามฮะได้โจมตีแล้วก็เปิดมาเอ้ย เซตแฟต โจมตีความเร็วโจมตีเปอร์เซ็นต์ต้องมา เขาให้โอ้โหโจมตีป้องกันเปอร์เซ็นต์เจ๊ง กดไปต่อ การ์ด buff เสือ ไม่ดีเท่าไหร่ โอเคกดไป กดไปกดไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือผมจะเข้ามาใช้ ผมจะใช้ได้ยังไงมันต้องเลเวล200นี่หว่า ลืม <laughs> ลืมตัว คือมันต้องถึงเลเวล200เพื่อที่จะปลดล็อกใช้งานกระบองเหล็ก ผมลืมตัว คือมันเคยชิน <laughs> ปกติคือตอนที่มันเป็น part มันจะให้ลูกแก้วมาใช่ไหมแล้วคือจะได้ลูกแก้วเอาไปใช้ทำเนาะ รอบนี้ลืมไปว่ามันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นแบบกล่องนะครับ ก็ ตัวนี้ก็รอถึงเลเวล200แล้วค่อยกดใช้งานนะ แต่ก่อนอื่นต้องมีตัวละครมันด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีตัวละครก็ไม่สามารถปลดล็อกใช้งานได้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครกระบองเหล็กนี่อันนี้ นะครับก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งอยู่กว่าผมจะทำกระบองเหล็กขึ้นมาเล่นในทีมได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำจักรพรรดิเด็กไปแทนก่อนละกันนะครับ ก็ตอนนี้ part 12แล้วนะครับ ก็รอทำร่างนี้ให้ นี่ เราทำร่างนี้ให้นะแต่คิดอยู่ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำจักรพรรดิเด็กหรือว่าทำซอมบี้แมนดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีเจ้าตัวละครซอมบี้แมนลงมาแล้วนะครับ นี่ซอมบี้แมน SSR พัทนะครับเลือกไป ก็ list ไหนผมมี40ใบกดดีไหม สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม อันนี้มีอยู่72ใบนะ เดี๋ยวต้องทำคลิปเดี๋ยวทำคลิปสุ่มต่อละกันนะครับ ตอนแรกว่าจะสุ่มเลยแต่คิดไปคิดมาไม่สุ่มแล้ว ตอนนี้ เรามาเหมือนมารีวิวแพ็ค เหมือนมารีวิวแพ็คแต่ว่าไม่ได้เปิดแพ็คให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ามันต้องรอเลเวล200นะ เดี๋ยวมาเปิดตัวนี้หน่อยละกันนะครับ22 กล่องนะ ถ้าเกิดว่าได้ 5 ชิ้นหมดเลยก็ได้เป็น110กดไป ได้เท่าไหร่ได้มา37นะครับ รวมมันเก่าเป็น49นะผสานไปฮะ ได้เป็นกางเกงสายฟ้า option ป้องกัน โอเคเจ๊ง เสื้อกางเกงมาเฟีย กดไปปุ๊บโอ้โห SP เจ๊ง <laughs> โอ้เจ๊งหมดเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรให้เราเปิดอีกไหม ไหนดูซิตอนนี้ตัวดำผมเหลือใบเดียว <laughs> แล้วตอนนี้เหลือตัวดำใบเดียวแบบ เมื่อวานคือ ผ่านตัวดำแบบจัดๆนะครับ ก็คือตอนนี้ผมสุ่มจักรพรรดิเด็กไปแล้วเท่าไหร่เอ่ยไหนดูซิ สุ่มไปแล้ว240ใบนะครับ ก็คือมีแผนจะกดต่อให้ครบอยู่นะครับ ครบตรง300ตรงนี้เพื่อเอาลูกแก้วนะครับ แล้วก็เอาชิปตัวนี้รับชิ้นส่วนสากลฮีโร่ UR 20 เศษนะครับ คือค่อนข้างคุ้มนะแล้วก็มีเศษม่วงเด็กด้วยตอนนี้ จักรพรรดิเด็กผมก็ยัง4ดาวอยู่นะครับ พลังก็แค่นิดเดียว5 ล้าน 5นะ speed ก็ประมาณนี้เลยนะครับ speed 388นะ ผมเอามาใส่ให้มัน2ชิ้นนะ จะได้แบบเพิ่มความเร็วในการ buff ให้กับทีมนะ ส่วนทีมที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้จัดทีมใหม่ ยังไม่ได้จัดเซตจริงๆก็เล่นดาร์กชายก็ได้นะ เพิ่มความถึงให้กับเพื่อน ลองไป test ดูสักหน่อยไหม ลองไป test ในศึกดวลไรที่สุดได้ไหม โอ้ศึกดวลอ๋อวันนี้มีทายแชมป์นะเดี๋ยวดูสิ วันนี้มีโอ้โห ไทยแชมป์500โหวตส่วนผม100เดียว รอบก่อนก็อย่างนี้นะรอบก่อนก็คือไทยคนนี้ไป700ไทยผม100เดียวแล้วก็แพ้กันไปละนาวก็คือเสียไอ้พวกนี้ไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้แหละนะครับวันนี้แหละเดี๋ยวได้เสียอีกผมบอกเลย <laughs> ปากดีเฉยSuaNoyไป เราไปลองหาคน test ดูดีกว่านะครับก็นี่เลยคุณนานาเอกเหลิมอันนี้คือน่าจะเปลี่ยนมือแล้วโอ้โหไม่ใส่ทีมด้วย จอร์ด โอ้โหไม่ใส่ทีมอ่ะผมไปใน arena ดีกว่า arena น่าจะใส่ทีมกันอยู่นะครับโอเคตรงนี้ผมเมื่อวานผมปล่อยทีมนะก็เลยอันดับตกลงมานะก็คือนี่เลยคือแบบหวดผมยับหวดยับยับคือไม่รู้ว่า cast อะไรมาไหนๆก็ได้ลงมาแล้วขออนุญาตหวดนิดนึงแล้วกันนะครับมา เฮ้ยลืมเปลี่ยน Hellfire Flame เป็น Super Android Dark Shine นะครับตรงนี้ แล้วเปิด turn มาด้วยแฟดประกายเสียงปาดไปซึมซึมไปหนึ่งที60 ล้าน damage จังหวะนี้แล้วก็ไล่โจมตีต่ออีกหนึ่งทีฮะปาดไป148 ล้าน damage นะ แล้วก็ King Engine บาร์มาดอหนึ่งทีนะครับตรงนี้ คือจักรพรรดิเด็กนี่มัน ผมว่ามันจะเก่งมากๆต้อง passive 3นะ เท่าที่ลองดูมาตอนนี้คือมันเก่งแต่ผมว่ายังไม่สุดมันยังไม่ buff ความถึกให้กับเพื่อนถ้าเกิดเป็น passive 3มันจะ buff อัตราการบล็อกให้กับเพื่อนด้วย 20% นะแล้วก็มีอัตราต้านทานนะครับผมจะไม่ผิดอีก 20% นะครับคือได้ค่อนข้างเยอะนะ จังหวะนี้แฟดปาดไป บอกเลยนะครับโดนแบบเบิ่มๆเมื่อคู่นี้ไม่มันเลย เดี๋ยวนะผมข้ามก่อน คู่นี้ยังไม่ค่อยมันนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นี่ต้องคู่นี้ต้องคู่นี้นี่แหละเดี๋ยวผมจัดทีมก่อน ผมเอาดาร์กชัยลงไปเล่นแล้วกันนะครับตรงนี้มาลองสู้ดู มากดลุยไป จังหวะนี้แหละเพิ่มความมันด้วยการเจอกับทีมเก่าของตัวเองนะครับ ตัวนี้โอ้ใส่โบลอสกับใส่เด็กฮะใส่คู่กันเลย จังหวะนี้เปิดก่อนได้ปูดนะครับใส่เด็กมาแต่ใช้คอโบลอสปาดไปก่อนหนึ่งทีติดไม่เข้าไปสองตัวละครทีเขาปาดสองขึ้นมาฮะ14 ล้าน damage แล้วทีมเรา active โจมตีไปปาดไป4 target ดอกนี้132 ล้าน damage ติดไม่เท่าไป5ตัวละคร แล้วก็ไล่โจมตีต่อจากดาบแห่งแสงของคิง129 ล้าน1 target โคตรจะเจ็บแล้วปาดไปอีกหนึ่งทีฮะ41 ล้าน damage เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มเลยทีมเขาไล่โจมตีขึ้นมาครับดอกนี้4ล้าน damage นะไม่ให้เขาเท่าไหร่เพราะมีทั้งโล่ของดาร์ชัยแล้วก็โล่ของจักรพรรดิเด็กนะคือบอกเลยว่าโคตรจะถึกนะ แล้วปาดมาอีกหนึ่งทีไอ้ที่โจมตี32 ล้านนะครับจังหวะนี้ทีมเราสวนขึ้นกลับไปฮะ ปาดทำไมดอกนี้เบิ่มเบิ่มแล้วเอาคิงไปยืนหน้าแบบนี้ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับปาดไปหนึ่งที198 ล้าน แล้วทีมเขาสดขึ้นมาฮะมาเข้าให้57ล้าน damage ตรงนี้ยังคงไม่เข้านะจังหวะนี้จักรพรรดิเด็กระเบิดที่บาไป1ที37ล้าน damage เพิ่มอัตราต้านทานให้กับทีมเราทีมพระป่าเธอมาฮะปึ๊บนี่ทุกคนลองสังเกตดูนะคือ damage คือไม่ค่อยเข้าเลยนะเพราะมันติดทั้งต้านทานติดทั้งโล่แล้วก็มีโล่ Dark Child ด้วยคือบอกเลยว่า ถึกมากๆนะตรงนี้โกเกสึย่ำไป61ล้าน damage นะครับทีมเขาปาดโซนขึ้นมาฮะ ปาดเข้ามาเหลือ35ล้าน damage นะรอบก่อน3รอบก่อนเท่าไหร่47ป่ะรอบนี้30แล้วคิง buff ขึ้นมาจากนี้ทีมมาปาดไปฮะ ปาดเข้าไปหนึ่งที272ล้านดาบเดียวรู้เรื่อง จ้วงมาหนึ่งที13ล้าน damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่จากทางส่วนของยุงนะแล้วแฟดประกายแสงเข้าไปปาดใส่หน้าหนึ่งทีติดโล่ไม่ย่อท้อไป แล้วยังไงโกยสื่อมานะครับหมัดทลายสุราย่ำมาหนึ่งที10ล้าน damage แล้วก็ระเบิดไหม ยังไม่ระเบิดปาดสวนคือไปก่อน171ล้าน damage โคตรแรง แรงแบบแรงจัดๆนะจังหวะนี้คิงแล้วก็ buff ขึ้นมา คิงแล้วก็ buff ขึ้นมาหนึ่งทีแล้วก็แฟดปัด81ล้านโคตรแรงแล้วมาแล้วจากรพรรดิเด็ก ระเบิดบึ้มมาหนึ่งที13ล้าน damage แล้วเพิ่มต้านทานให้กับเพื่อนในทีมไป แล้วก็ปาดเข้าไปหนึ่งที ดอกนี้12ล้านนะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ rune โอ้โห โยน rune ดาบไป18ล้านหาย3ผมนี่พูดไม่ถูกเลยนะครับตรงนี้แฟลชกระแสหายไปแล้วนะ แล้วก็ปาดเข้าไปฮะดอกนี้32ล้าน damage ติดไม่ย่อท้อทั้งทีมแล้วนะครับน่าจะไม่รอดหรือเปล่าเจ้านี้ active โจมตีไปฮะแล้วก็มีไล่โจมตีต่ออีก2รอบ ยังไงจังหวะนี้ ปาดเข้าไป เบิ่มเบิ่มผมบอกเลยว่าเบิ่มเบิ่ม แล้วก็มานะฮะยุงตัวปิดฉากของเราเจ้านี้ทิมไปหนึ่งทีหนึ่ง target 349ล้านโอ้ย บอกเลยว่าไส้แตกนะครับจังหวะนี้ แล้วยังไง บาทาและเงาโกเกสึไม่ใช่หมัดทลายสุรา เขาโยน rune กลับมา600,000โอ้โหอย่างเบา <laughs> จริงๆตอนนี้นี่คือจะบอกว่ามันจบแล้วก็ได้นะเพราะว่า คือแบบไม่เหลืออะไรแล้วฝั่งตรงข้ามนะปาดไปฮะ193ล้านเรียบร้อยส่งยุงลงไป dance กับพื้นนะแล้ว King Engine buff กระหน่ำแล้วก็เลือดให้กับเพื่อนในแถวไปนะครับแล้วซูเปอร์ดอยไทยเข้าไปต่อยธรรมดา1ตี64ล้าน damage ปิดเกมไปฮะเรียบร้อยนะ damage ที่ทำไปก็โอ้โหแฟดปาดไปคนเดียว 1,000 ล้านนะครับตรงนี้ แล้วก็การรับ damage 376ล้านนะครับก็ได้ยุงรับช่วยไปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็มีพวกดาร์ชงดาร์ชายกับเด็กที่ช่วยกระจายความเสียหายให้ด้วยนะก็กลับขึ้นมาเป็นที่1เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ การรีวิวจักรพรรดิเด็ก part 12แบบคร่าวๆเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเข้ามาเปิด part ให้คนดูนะครับก็ซื้อไป2เลเวลแล้วตรงนี้ก็ได้ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอยู่นะครับเพื่อทำ กระบองเหล็กนะคือผมไม่อยากกด400ถามว่าเติมได้ไหมคือเติมได้แต่ผมรู้สึกว่าเติมไปแล้วมันไม่คุ้มอ่ะคนดูใช่ปะคือเติมแล้วมันไม่คุ้มก็เลยไม่เติมแล้วกันนะครับก็ค่อยๆเก็บไปไม่รีบนะคิดว่าไม่น่าเกินอาทิตย์หน้าก็น่าจะปลดล็อกกระบองเหล็ก UR ได้แล้วนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ต้องที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ